วิธีการใช้รูปภาพนะครับ เพื่อสร้างคลิป Reels นะครับผม ก็ เลือกไปที่ตัวนี้นะครับ เลือกหลายรายการนะครับ ก็ เลือกรูปเลยนะครับ อุ้ยย้อนกลับก่อน เอาใหม่ เลือกหลายรายการนะครับ แล้วก็ จิ้มนะครับ รูปเลยนะครับ เลือกรูปเลย เขาบอกว่า เลือกได้หลายรูปนะครับ ถึงประมาณ 50 รูปเลยนะครับ สมมติว่าผมได้รูปมาแล้วนะครับ ได้มา 9 รูปนะครับ จากนั้นก็กดถัดไป นะครับกำลังประมวลผลวิดีโอนะครับ ส่วนพวกนี้เราก็ใส่ได้ตามปกตินะครับ พวกเอฟเฟกต์พวกเสียง นะครับ ข้อความนะครับ อะไรเหล่านี้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะแก้ไขนะครับ ถ้าจะแก้ไขก็กดที่แก้ไขตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รูปไหนจะเอา ช้าหรือเร็วหรือว่าจะปรับขนาดยังไงก็แก้ไขได้ แล้วก็ เพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ เพิ่มข้อความตรงนี้ นะครับ ตกแต่งตัดต่อได้เลยนะครับ เมื่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดไปที่เรียบร้อยตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ถัดไปโพสต์ได้เลยนะครับผม นี่ฮะ โอเค ลองไปใช้งานกันดูนะครับ